สวัสดีครับ พบกับ Eagle of Know อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยครับ 10 สุดยอดพระปิดตายอดนิยม พระปิดตาวัตถุมงคลประเภทนี้ นับว่าได้รับความสนใจจากนักสะสมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการจัดสร้างที่มีพระเกจิอาจารย์ดังๆที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ เป็นผู้จัดสร้างทำให้มีการสนธิราคาเล่นหากันราคาแพงสูงลิบลิ่ว เราจะมาพูดถึงพระปิดตายอดนิยม 10 อันดับกันนะครับ อันดับ 10 พระปิดตาหลวงพ่อท่านมุ้ย วัดป่าละกำเหนือ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นพระปิดตายอดนิยมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและพิมพ์ทรงไม่เหมือนใคร พ่อท่านมุ้ยจะพิถีพิถันมากในการจัดสร้าง ไม่ว่าจะเป็นพิธีเคี่ยวน้ำนมควาย และผงปัทมัง ซึ่งท่านศึกษาจนเชี่ยวชาญ มีอานุภาพทั้งอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด จังงัง กำบัง ล่องหน หายตัว รวมทั้งเมตตามหานิยม มีสองพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กออกก่อนพิมพ์ใหญ่ แต่ในวงการเช่าหาพิมพ์ใหญ่แพงกว่าพิมพ์เล็ก อันดับ 9 พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน กรุงเทพ หลวงปู่ไข่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องการสร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกลัก มากด้วยพุทธคุณครบครัน และมีค่านิยมสูงในวงการ นอกจากนี้ยังมีพระอรหังกีบบัวเคลือบและไม่เคลือบ เครื่องราง เช่นตะกรุด ผ้าประเจียดและรูปถ่าย อันดับ 8 พระปิดตาไม้แกะหลวงปู่รอดสร้างพระปิดตาด้วยไม้แกะหลายชนิด ซึ่งล้วนเป็นไม้มงคลตามตำรา เพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหา และปรากฏพุทธคุณเป็นเลิศ เป็นที่ประจักษ์ในทุกด้าน จนเป็นที่กล่าวขานและได้รับความนิยมมาจนปัจจุบัน ลักษณะเป็นพระปิดตาแบบลอยองค์ มือยกขึ้นปิดหน้าหนึ่งคู่ ใต้ฐานเจาะใส่กระดาษสาจารึกพระนามสามพระอรหันตสาวก มีพระศรีวลี พระสังกัจจาย และพระปักควัมบดี ปิดทับด้วยชันโลง เสร็จแล้วเอาลักหรือยางไม้ทาทับผิวชั้นนอก เพื่อรักษาสภาพพระ แต่ท่านสร้างไว้ไม่มากนัก จึงไม่ค่อยพบเห็นกันนัก ผู้ที่มีไว้ต่างก็หวงแหน และเก็บรักษาไว้ไม่นำออกมาโชว์ อันดับ 7 พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์ หลวงปู่ทับวัดอนงกรุงเทพ หลวงปู่ทับเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่เชี่ยวชาญในวิชาเล่นแร่แปรธาตุเก่งทางคาถาอาคมท่านไล่หลอมโลหะจนได้เป็นโลหะเมฆสิทธิ์ที่มีวรรณะสีสันสวยงามแปลกตามีคุณวิเศษอเนกอนันต์วัตถุที่ท่านสร้างก็มีหลายพิมพ์เช่นพิมพ์พระปิดตาพิมพ์พระชัยวัฒน์และลูกอมแต่ที่นิยมมากก็คือพระปิดตาซึ่งมีมากมายหลายพิมพ์ อาทิ พิมพ์ต้อพิมพ์ต้อหลังเบี้ยพิมพ์ต้อหลังเรียบ เสียนแหลมพิมพ์ชลูดเล็กกลางใหญ่ มีหลังเบี้ยและหลังเรียบ อันดับ 6 พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี หลวงปู่ยิ้มเป็นพระปิดตาที่ชอบทางลุกขมูลธุดงควัตรออกพรรษาเมื่อใดก็จะเข้าป่าจารึกเพื่อเจริญสมาธิ กล่าวกันว่าท่านรู้จักภาษานกภาษาสัตว์ทุกชนิดมีจิตแรงกล้าดังนั้นเมื่อทำเครื่องรางชนิดใดก็เข้มขลังไปทุกอย่าง สำหรับพระปิดตาอันโด่งดังนี้ มีดีทางเมตตามหาลาภท่านได้ผสมมวลสารอันเป็นมงคลและวัตถุอาถรรพ์ไว้อย่างมากมายรวมถึงรังผึ้งใหญ่ที่มาเกาะที่พระเกศของพระประธานในโบสถ์ มีหลายเนื้อหลายพิมพ์ทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์สังกระจาย พิมพ์แข้งซ้อน เนื้อเหลืองนิยม เนื้อขาว เนื้อผงคุกลัก เนื้อผงธูป อีกทั้งจุ่มลักคุกลัก อันดับ 5 พระปิดตาสะดือเล็กหลังแบบรุ่นแรก หลวงปู่เฮียง วัดป่าอรัญญิการามจังหวัดชลบุรี หลวงปู่เฮียงบุญนัทฉันโท เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองชลบุรี และเป็นผู้ที่ได้รับสืบทอดตำราการสร้างพระปิดตาทั้งเนื้อผง และเนื้อคุกลักจากพระเกจิอาจารย์ดังหลายรูปในจังหวัด พระปิดตารุ่นแรกนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2495 โดยได้รับต้นแบบจากพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พิมพ์กลางหลังแบบของคหบดีใจบุญเมืองชลบุรี รวมทั้งผงแท่ง ผงพุทธคุณและผงวิเศษเพื่อสร้างเป็นกรณีพิเศษเป็นพระที่มีพิมพ์ทรงงดงามและพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างเพียง500องค์ปัจจุบันสภาพสวยๆหาดูได้ยากมาก อันดับ 4 พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกรุงเทพ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือท่านเจ้าคุณเท่า เป็นพระเกจิชื่อดังในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลัง ที่ท่านสร้างมีมากมายหลายประเภทยังคงเป็นที่นิยมและแสวงหาตราบจนปัจจุบัน หนึ่งในนั้นก็คือพระปิดตาซึ่งแบ่งได้เป็น4แบบคือพระปิดตาไม้แกะอุชชันนรงค์ พระปิดตาเนื้อสำริดและเนื้อตะกั่วพิมพ์ยันยุ่ง พระปิดตาและพระปิดทวารเนื้อตะกั่วผสมดีบุก และพระปิดตาและปิดทวารเนื้อผงโดยทุกแบบล้วนมีค่านิยมสูงทั้งสิ้น อันดับ 3 พระปิดตายันยุ่ง หลวงปู่ทับวัดทองกรุงเทพ พระปิดตาที่หลวงปู่ทับสร้างขึ้นส่วนมากจะเป็นแบบลอยองค์นั่งขัดสมาธิเพชร พระหัตถ์จะล้วงปิดทวารทางด้านใน ไม่ผ่านหน้าแข้งด้านข้างไม่ปรากฏรอยตะเข็บเพราะท่านสร้างโดยวิธีการปั้นหุ่นด้วยเทียนขี้ผึ้งทีละองค์แล้วใช้ดินเหนียวประกบด้านนอกเทโลหะที่หลอมละลายทางก้นหุ่น เนื้อโลหะที่ร้อนจัดจะทำให้เทียนละลายและสำลอกออกทางรูที่เจาะไว้ เหลือแต่เนื้อโลหะที่เป็นรูปองค์พระแทนพระปิดตาของหลวงปู่ทับจะไม่เหมือนกันเลย ทั้งรูปองค์และลวดลายของอักขระยันต์ถึงแม้จะเป็นพระที่มีลักษณะเดียวกันหรือพิมพ์เดียวกันก็ตาม เนื้อที่มีค่านิยมสูงคือเนื้อสำริดเงิน อันดับ 2 พระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี จัดเป็นพระยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศ มี2พิมพ์คือพิมพ์ชลูดและพิมพ์ตะขาบ พระแต่ละองค์จะมีขนาดและสีสันแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยเพราะเป็นการจัดสร้างตามวิธีโบราณเนื้อพระเป็นเนื้อผงพุทธคุณที่มาจากการลบพระคาถายันอิติปิโส พระยันไตรสรณคม และพระยันโสพลมหามงคล รวมกับว่านและรากไม้อันทรงคุณทางด้านเมตตามหานิยม เขากับลักสีจะออกเป็นสีมะขามเปียก พบเนื้อเป็นสีขาวบ้างแต่น้อยมากจุดสังเกตสำคัญคือพระปิดตาแบบพิมพ์ประกบจึงปรากฏตะเข็บด้านข้างให้เห็นเกือบทุกองค์ อันดับหนึ่ง พระปิดตาเนื้อผงคุกลักหรือจุ่มลักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีราชาแห่งพระปิดตาเนื้อผงที่มีค่านิยมสูงที่สุด มีเรื่องเล่าขานกันว่าตอนจัดสร้างขึ้นนั้นมีเศษผงที่เหลือปลิวลอยไปตกในตุ่มน้ำสาวแก่แม่ม่ายก็วักน้ำมาลูบตามตัวเป็นอันต้องมนหลงไหลกันทั่วทั่วจนมีผู้พยายามขูดเนื้อขององค์พระไปใช้ในทางที่ผิด หลวงพ่อจึงให้นำพระมาจุ่มลักหรือคุกลักเพื่อป้องกันการขูดเนื้อ แบ่งออกเป็น3พิมพ์คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางหลังแบบ หลังเรียบหลังยันและพิมพ์เล็ก ก็จบแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมโปรดติดตามกันด้วยนะครับ หากชอบโปรดกดไลค์ถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆพวกเราด้วยนะครับ